กำลังใจจากคนบันเทิงสู่ผู้ประสบเหตุระเบิดค่ะ
กำลังใจที่ได้ขาดหายไป
อุบัติเหตุจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็
มาต่อที่เรื่องนี้นะครับในช่วงที่ผมไม่อยู่นะครับช็อกเหมือนกันนะครับพอเปิดโซเชียลขึ้นมานะครับเหตุการณ์ระเบิดที่แยกราชประสงค์นะครับนอกจากพวกเราคนไทยด้วยกันที่ให้กำลังใจกันแล้วนะครับก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงนะครับร่วมกันโพสต์ผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
Instagram แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อให้กำลังใจกันล้นหลามเช่นเดียวกันครับ จากเหตุการณ์ระเบิดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับบริเวณศาลพระพรหมเอราวัณนะครับแยกราชประสงค์ทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายต้องสังเวยชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกมากมายสร้างความเจ็บปวดในหัวใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บนะครับรวมถึงหัวใจของคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยเหล่าคนบันเทิงหลายคนครับจึงผนึกกำลังโพสต์ภาพและข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงร็อกเกอร์หนุ่มชื่อดังอย่างคุณเสก โลโซได้จรดปลายปากกาแต่งเพลงใจสลายที่ราชประสงค์เพื่อไว้อาลัยให้กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยครับ
เมื่อวานเธอยังอยู่ตรงนี้ แค่เสี้ยวนาที ฟ้าก็มาพรากเธอไป แล้วฉันจะทำอย่างไร จากนี้และตลอดไป จะไม่มีเธอ ใจสลายที่ราชประสงค์ หรือมันคง เป็นลิขิตฟ้า ใจสลายฉันร้องไห้จนไม่มีน้ำตา อยากให้เธอฟื้นคืนมา พบกัน ที่ราชประสงค์
大家好，我叫林江慧，是泰国世界小姐总冠军。我听了这个就是炸弹情况，真的是惨烈，没有人能希望就发生这个事情。我真的对不起，发生在我们的国家，中国和泰国是友好的关系，所以有什么需要的帮助就告诉我们，我们就一直帮助你们过去这个事情的。谢谢。
ขอให้หายไวๆนะคะ แล้วก็ คนไทยเราก็ช่วยกันดูแลอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยก็คนไทยก็ช่วยกันดูแลเนาะ
พวกเราทุกคนนะคะคณะมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุประสบเหตุนะคะ เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากให้กำลังใจกับคนที่ประสบเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ
ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่ช่วยเติมเต็ม กำลังใจที่ได้ขาดหายไปนะคะ ก็ขอให้มีวันแห่งรอยยิ้มกลับมาเร็วๆนะคะได้เชื่อมั่นว่าความรักและความสามัคคีเนี่ยค่ะ จะเป็นแรงผลักดันที่ยึดเหนี่ยวอย่างหนาแน่นนะคะ ที่ทำให้เราจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ที่เลวร้ายไปอย่างได้รวดเร็วค่ะ
ผมคิดว่าเราควรที่จะมองไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขกันให้ได้นะครับ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วถ้าโอเคมันยากแหละ แต่เราก็คงต้อง มองข้ามมันไป
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสียนะคะ ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะสำหรับคนที่ บาดเจ็บมิมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนี่ยหายเป็นปกตินะคะ แล้วก็อยากจะ ขอความร่วมมือจากทุกๆคนนะคะ ช่วยกันค่ะ ช่วยกันอย่าส่งภาพนะคะต่อ แล้วก็ช่วยกันดูแลบ้านเมือง ถ้าหากว่ามีใครที่แบบรู้สาเหตุนะคะว่ามีใครทำอะไรบ้างก็ขอให้ส่งไปทางตำรวจ แจ้งเบาะแสไปทางตำรวจก็ช่วยกันนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ประสบเหตุ ที่ละแยกราชประสงค์ด้วยละกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนยิ้มสู้ต่อไปเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ที่เสีย ด้วยละกันค่ะ
ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดระเบิดนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่สูญเสียด้วยนะครับ ผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
อยากให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้ที่ เสียชีวิตหรือว่าได้รับอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ ให้กำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริง ๆนะคะ และสำหรับคนไทยทั้งประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ รักษาจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วก็คนรอบข้างด้วยบางทีเราเสพสื่อเสพอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจิตตกได้นะออมก็เป็นนะทุกคนก็เป็นอยู่ใน มวลหรือว่ามลภาวะเดียวกันอะไรเงี้ยก็ต้องสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับครอบครัวหรือว่าญาติ ที่ ประสบอุบัติเหตุนะครับผมในครั้งนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ เดินทางหรือว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยอยากจะให้เดินทางด้วยความระมัดระวังครับผมเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ก็ไม่ค่อนข้างจะไม่ปกติเนาะก็ไปไหนก็อยากให้ระวังตัวกันด้วยครับผม
เป็นกำลังใจนะครับของคนในวงการบันเทิงที่มามอบให้กัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับชอบโพสต์หนึ่งมากเลยที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ไม่มีทางทำลายความสามัคคีของคนไทยได้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหอ่านแล้วน้ำตาหยดเลยทีเดียว
เราช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองของเรานะคะ
ครับ